สวัสดีครับ กราบสวัสดีนะครับผม แม่ๆ FC ทุกท่านนะครับ อยู่กับเรานะครับ ทางช่องนะครับผม ปานฝันแฟมิลี่นะครับผม ก็กราบสวัสดีทุกๆ ท่านด้วยนะครับผม วันนี้นะครับผมก็พ่อควาญนะครับผมได้พานะครับคุณป้าส้มโอนะครับผมมาผ่อนคลายนะครับผม มาผ่อนคลายนะครับ อาบน้ำนะครับ หลังจากที่หนาวมา 3-4 วันนะครับผม ก็เลยวันนี้ได้พาคุณป้าส้มโอมานะครับ วันนี้เป็นวันหยุด <laughs> ของครอบครัวน้องปานฝันนะครับ ก็เลยพาคุณป้าส้มโอนะครับผมมายืดเส้นยืดสายนะครับ ผ่อนคลายนะครับ มาเล่นน้ำนะครับผมที่น้ำมูลเนาะนะครับผม นะครับ เดี๋ยววันหน้านะครับผม เดี๋ยวพ่อควาญนะครับผมก็จะพาเด็กอ้วนมานะครับ พ่อควาญจะพาเด็กอ้วนมาตั้งนานแล้วนะครับผม พอดีก็ติดนู่นติดนี่เนาะนะครับ ก็เลยยังไม่ได้พามานะครับ วันนี้ก็เลยเอาคุณป้ามาก่อนนะครับ เดี๋ยววันหน้าคงพาเด็กอ้วนมาเนาะนะครับผม วันนี้ก็ขอคุณป้ามาผ่อนคลายก่อนนะครับ <laughs> ทีแรกว่าจะพาเด็กอ้วนมาวันเสาร์นะครับ พอดีก็ติดมีลมหนาวเนาะนะครับ มีลมแรงนะครับ ศุกร์เสาร์อาทิตย์เลยนะครับ วันนี้ก็ยังมีลมอยู่นะครับ ก็เลยยังไม่ได้พาเด็กอ้วนมานะครับ วันนี้ก็ขอเป็นค่าคุณป้าส้มโอก่อนเนาะนะครับ ก็บรรยากาศนะครับผม หมู่บ้านของพ่อควาญเองนะครับ ก็จะประมาณนี้นะครับผม แม่ๆ FC <laughs> นู่นก็จะมีคนมาหาปลาทุกวันนะครับผม มาหาปลานะฮะ เรืออยู่นู่นนะครับ ไหน เรืออยู่ไหน นู่นนะครับผม <laughs> หาปลา อุดมสมบูรณ์นะครับผม อยู่ที่นี่นะครับผม <laughs> อุดมสมบูรณ์ ถึงเวลาท่วมก็ท่วมอีกนะครับผม <laughs> ตอนนี้ก็อยู่ดูป้าส้มโอไปก่อนนะครับ <laughs> ดูป้าส้มโอผ่อนคลายก่อนนะครับ ตอนนี้คือยืนกินน้ำก่อน ยังไม่บันเทิงนะครับ ยังไม่ปล่อย เอาแล้ว เอาแล้วครับผม แม่ๆ FC นี่ เนี่ย เนี่ย ดูนะครับผม นี่ เอาแล้ว บันเทิงแล้วนะครับผม แม่ๆ FC ดูครับผม <laughs> วันนี้มีคลิปลงแล้วนะครับ ของป้าส้มโอนะครับผม <laughs> ตั้งแต่เช้ายังไม่มีเลยนะครับ <laughs> นี่นะครับ อ่ะ โอ้ เต็มที่เลยครับคุณป้า เอาที่สบายใจเลย นี่ น่าจะ 4 วันแล้วนะครับ เดี๋ยววันนี้ผ่อนคลายเต็มที่ไปเลยนะครับ เอาเต็มคาราเบลไปเลยนะครับผม <laughs> เนี่ย ก็ฝากแม่ๆ FC นะครับ ค่อยเป็นกำลังใจนะครับ ให้กับช่องปานฝันแฟมิลี่ด้วยนะครับผม และทางเพจน้องนะครับผม เป็นไร เอา เอา ขาหลังครับ คอยดูนะครับผม แม่ๆ FC ยืนนานๆ แล้วเดี๋ยวขาหลังเริ่มที่จะมีพลังนะครับ เอา ทำยังไงครับคุณป้า ทำยังไงครับ วันนี้ไม่มีเพื่อนมาด้วย อ่ะ จัดไปเลย เต็มๆ เลย เอาเลยครับ นี่นะครับผม นี่ อ่ะ เป็นคลิปสั้นๆ ของคุณป้านะครับผม แม่ๆ FC เอาที่สบายใจนะครับผม 4 วัน อันนี้เป็นวันที่ 5 นะครับ ได้มาลงน้ำอีกครั้งหนึ่ง <laughs> เนื่องจากว่าอาบน้ำสายยางที่บ้าน <laughs> น้ำประปานะครับ วันนี้มาเล่นน้ำมูลนะครับผม จัดเลยครับผม จัดเลย เอาเต็มที่เลยครับคุณป้า เอา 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 เอาอีก อีก ทำยังไงครับ ทำยังไงอีกครับ เอา อีกครับ อีก ทำยังไงอีกครับ เอา เอาที่สบายใจ อ่ะ ตรงไหนสบายใจก็เอาเลยครับ เอามาถูอะไรตรงนี้ เอาดูนะครับผม แม่ๆ FC นี่ ถู ถูแล้ว ถูแล้ว เอา เอา <coughs> อ่ะ ถูแล้วนะครับ เอา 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 ถูแล้วครับ เอาแล้วครับ ถูแล้วครับ ถูแล้ว ดูครับ ดู การถูของคุณป้าส้มโอ นี่ครับ เอา โอ้ โอ้ เต็มคาราเบลไปเลย เอา สุดๆ ไปเลย เอา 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 ไปตรงไหน อ้าว ขึ้นแล้วเหรอ เอา ไปไหนครับ เอา <laughs> เอาไปแล้วครับผม <laughs> เอา ไปเล่นต้นนุ่งต่อ นี่ครับ พันภาพบรรยากาศนะครับผมที่ด้ามมูลนะครับ ของหมู่บ้านพ่อควานเองนะครับ นี่นะครับ ภาพรวมนะครับ ภาพรวมนะครับ ก็คลิปนี้นะครับผมก็ฝากไว้เพียงเท่านี้นะครับผมฝากกดไลค์กดแชร์นะครับ กด Subscribe นะครับผมกดติดตามนะครับ กดกระดิ่งด้วยนะครับ เพื่อแจ้งเตือนนะครับเพื่อจะได้ดูคลิปใหม่ๆของครอบครัวน้องปานฝันนะครับผมก็อย่าลืมนะครับผมช่วยแชร์ต่อๆกันด้วยนะครับ เพื่อเปิดการมองเห็นให้กับ ช่องของเด็กอ้วนเนาะนะครับผมนะครับ ช่วงนี้รู้สึกว่าจะ โดนกีดกั้นนะครับผม <laughs> ไม่เปิดการมองเห็นให้เลยนะครับผมทางเพจด้วยนะครับผม โอ้ย สวัสดีครับ บ๊ายบายครับผม